คุณน่ะ
บ่ทันได้ปลูกหยังมันปลูกหยังได้เฮาปล่อยงัวไหม
อืม แต่สมัย เขาเป็นเด็กน้อยนี่แถวนี่อุ้ยมันเป็นจังไดล่ะ มันว่าเป็นจังซี่มันหกเนาะสวยกว่านี่น้องว่าแม่นบ่ หน้าแล้งหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวมาเบิ่งเนาะหน้าแล้งกับหน้าหนาว โอ้บรรยากาศดีคักเลย
น้ำมันคือมันมันสะอาด
น้ำเป็นตะล่องเล่น อ่า ตอน
อันว่าเซียวบัวมาใส่
สีเขียวๆสีดำๆจะเป็นข้าวเหนียว อุ้ยนี่ไหมค่ะไทยเกิดมากเลย น้ำเนี่ย น้ำสวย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 เห็นข่อยกับน้ำบ้าง โอ้มันสีสวยนะ
มันสะท้อนปะ
เป็นตะล่องเล่นเนาะ โอ้น้ำเป็นตะล่องเล่น
เลิก
ไปแกงใส่ปลาใส่ไปตำไปกินกับป่นกับหยังสิเนาะ มันก็หลายตัวเนาะสิบก็โตดีค่ะ เกษตรผสมผสาน เฮ็ดเอ่อสาขุดสาแล้วก็เฮ็ดทักพื้นหน้ามื้อนี้บ่บ่บ่เป็นจังซี่ ปรับเปลี่ยนไปตาม
ปกติน้ำน้ำบ่อนี่จะเป็นสีฟ้าเลยเด้ แม่นมันมันบ่เคยแห้งเลยเด้
ตอนนี้ก็งามยุคตามสมัยคือว่าล่ะได้ตาม นั่นโอ้เขามางามแต่หันเขาอันนี้เขาหยังอันนี้เขาเจ้า นี่ว่าเขาเจ้านี่
ฝนมาเมื่อคืนนี่
โอ้ยลม ยุคตามสมัยคือว่าล่ะได้ตาม นั่นโอ้เขามางามแต่หันเขาอันนี้เขาหยังอันนี้เขาเจ้า นี่ว่าเขาเจ้านี่
ฝนมาเมื่อคืนนี่
โอ้ยลม สวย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 ทางนี้เขาก็เฮ็ดเขาก็พ่อได้เกี่ยว ได้กินข้นแล้วก็หญ้า หญ้าน้ำคูน่ากะเกี่ยวมาให้งัวโอ้ยดีแล้วสวยก็นี่น้องว่าแม่นบ่ หน้าแล้งหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวมาเบิ่งเนาะหน้าแล้งกับหน้าหนาว โอ้บรรยากาศดีคักเลย เอ้ยบรรยากาศดี บรรยากาศดี บรรยากาศดี สีน้ำนี่สวยอีหลีว่ะโอ้ คุณน่ะโอ
บ่ทันได้ปลูกหยังมันปลูกหยังได้เฮาปล่อยงัวไหม
้ อืม แต่สมัย เขาเป็นเด็กน้อยนี่แถวนี่อุ้ยมันเป็นจังไดล่ะ มันว่าเป็นจังซี่มันหกเนาะสวยกว่านี่น้องว่าแม่นบ่ หน้าแล้งหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวมาเบิ่งเนาะหน้าแล้งกับหน้าหนาว โอ้บรรยากาศดีคักเลย อ๋อข้างหน้าพุ่นสาหนึ่งมาฟาร์มงัวเป็นสาสองอันนี้เป็นสาที่สาม
อันนี้ขนาดหน้าฝนเด้นี่
อู้ อู้หน้าฝน ธรรมดาแล้วจะยุคตามสมัยคือว่าล่ะได้ตาม นั่นโอ้เขามางามแต่หันเขาอันนี้เขาหยังอันนี้เขาเจ้า นี่ว่าเขาเจ้านี่
ฝนมาเมื่อคืนนี่
โอ้ยลมคุณน่ะ
บ่ทันได้ปลู หยังมันปลูกหยังได้เขาปล่อยงัวไหม
อืม แต่สมัย เขาเป็นเด็กน้อยนี่แถวนี่อุ้ยมันเป็นจังไดล่ะ มันว่าเป็นจังซี่มันหกเนาะอ้อมสวนอ้อมหน้าเพื่อที่จะให้งัวเฮายางได้ออกกำลังแล้วก็ มามากันนะน้ำมันสีงามเอามาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ อ่าน้ำสา อันนี้สาที่สองมันบ่ว่า
สาที่สาม
สาที่สามน้ำมันสีฟ้าเลยนะ
อันอันนี้ถือว่าหนาฝนมันมันจะได้ซ้ำนี่ปกติแล้วมันสิ
อืม
มันสิใส
แปลกมันเป็นน้ำดินนะ
มันเป็นน้ำดินละละน้ำ
มึงน้ำมันสีฟ้าเลยนะ
อันอันนี้ถือว่าหนาฝนมันมันจะได้ซ้ำนี่ปกติแล้วมันสิ
อืม
มันสิใส
แปลกมันเป็นน้ำดินนะ
มันเป็นน้ำดินละละน้ำ
สวยกว่านี้น้องว่าแม่นบ่ หน้าแล้งหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวมาเบิ่งเนาะหน้าแล้งกับหน้าหนาว โอ้บรรยากาศดีคักเลย ตั้งอ้อมสวนอ้อมนาเพื่อที่จะให้งัวเฮายางได้ออกกำลังแล้วก็ ทางนี้เฮาก็เฮ็ดเขาก็พอได้เกี่ยว ได้กินคนแล้วก็หญ้า หญ้าน้ำคูนาก็เกี่ยวมาให้งัวโอ้ยดีเลย
เคยบกจะเพีย
อืม
น้ำที่เต็มตลอดน้ำแถวนี้
เออ ตอนนี้ก็งามมันเถอะ งามน้ำน้ำเป็นสีฟ้าโอ้ ทางนี้ก็เป็นข้าวเหนียวมามากันนะน้ำมันสีงามเอามาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ อ่าน้ำสา อันนี้สาที่สองมันบ่ว่า
สาที่สาม
สาที่สามพื้นหน้ามันนี่บ่บ่บ่เป็นจังซี่ ปรับเปลี่ยนไปตาม พื้นหน้ามันนี่บ่บ่บ่เป็นจังซี่ ปรับเปลี่ยนไปตาม สวยกว่านี้น้องว่าแม่นบ่ หน้าแล้งหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวมาเบิ่งเนาะหน้าแล้งกับหน้าหนาว โอ้บรรยากาศดีคักเลย สีเขียวๆสีดำๆจะเป็นข้าวเหนียว อุ้ยนี่ไงค่ะไทยเกิดมากเลย
นี่
อืม
นี่บัวแดงพอเจอบัวแดงแล้วมาใส่
เอาบัวมาปล่อยแมนอยู่เอาบัวมาปล่อย
แมน บัวแดงสายบัวไหม
อืม แมนอยู่เอาบัวมาปล่อยไปแต่นั่นเก็บแกง เก็บ น้ำเนี่ย น้ำ
น้ำมันคือมันมันสะอาด
เอ้ย น้ำไปตะลงเล่น อ่า ตอน
อันว่าเซียวบัวมาใส่
มันก็หลายตัวเนาะสิบกว่าตัวดีค่ะ เกษตรผสมผสาน เฮ็ดเอ่อสาขุดสาแล้วก็เฮ็ดทางทางนี้เขาก็เฮ็ดเขาก็พอได้เกี่ยว ได้กินคนแล้วก็หญ้า หญ้าน้ำคูนาก็เกี่ยวมาให้งัวโอ้ยดีเลย
ไม่ล่ม
ไปถึงเขาว่านหมดเนาะแต่ว่าก็ถือว่างามล่ะเขาว่านได้ซ้ำนี่ถือว่าดีแล้ว
งัว งัวดันเข้าไป
อ่า
อันนี้อันแป้งนี่ที่ไว้ให้เขาปลูก
ป่า มามากันนะน้ำมันสีงามเอามาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ อ่าน้ำสา อันนี้สาที่สองมันบ่ว่า
สาที่สาม
สาที่สาม
ไม่ล่ม
ไปถึงเขาว่านหมดเนาะแต่ว่าก็ถือว่างามล่ะเขาว่านได้ซ้ำนี่ถือว่าดีแล้ว
งัว งัวดันเข้าไป
อ่า
อันนี้อันแป้งนี่ที่ไว้ให้เขาปลูก
ป่า ยุคตามสมัยคือว่าล่ะได้ตาม นั่นโอ้เขามางามแต่หันเขาอันนี้เขายังอันนี้เขาเจ้านี่ว่าเขาเจ้านี่
ฝนมาเมื่อคืนนี่เมื่อวาน
โอ้ยลม
เออมันไม่ลม
ไปถึงเขาวานหมดเนาะแต่ว่าก็ถือว่างามล่ะเขาวานได้ซ้ำนี่ถือว่าดีแล้ว
มันว่า ว่าดันเข้าไป
อ่า
อันนี้อันแป้งนี่ที่ไว้ให้เขาปลูก
ป่า ตั้งอ้อมสวนอ้อมหน้าเพื่อที่จะให้งัวเฮ้ายางได้ออกกำลังแล้วกัน
แป้ง
อ่าอ่าอ่าโอเค ดีครับ อืมเอาลวดใส่อีก เอาลวดมาใส่อีกน่ะนะ อ๋อข้างหน้าพุ่นสาหนึ่งมาฟาร์มงัวเป็นสาสองอันนี้เป็นสาที่สาม
อันนี้ขนาดหน้าฝนด้วยนี่
อู้ อู้หน้าฝน ธรรมดาแล้วจ้ะคุณน่ะ
บ่ได้ปลูกหยังมันปลูกหยังได้เขาปล่อยงัวไหม
อู้ อืม แต่สมัย เขาเป็นเด็กหน่อยนี่แถวนี่อุ้ยมันเป็นจังไดล่ะ มันบ่เป็นจังซี่มันหกเนาะพื้นหน้ามันนี่บ่บ่บ่เป็นจังซี่ ปรับเปลี่ยนไปตาม สีเขียวๆสีดำๆจะเป็นข้าวเหนียว อุ้ยนี่ไงค่ะไทยเกิดมากเลยคุณน่ะ
บ่ได้ปลูกหยังมันปลูกหยังได้เขาปล่อยงัวไหม
อู้ อืม แต่สมัย เขาเป็นเด็กหน่อยนี่แถวนี่อุ้ยมันเป็นจังไดล่ะ มันบ่เป็นจังซี่มันหกเนาะบรรยากาศดี บรรยากาศดีบรรยากาศดี สีน้ำนี่สวยอีหลีว่ะโอ้
แป้ง
อ่าอ่าอ่าโอเค ดีคัก อืมเอาลวดใส่อีก เอาลวดมาใส่อีกน่ะนะทางนี้เขาก็เฮ็ดเขาก็พ่อได้เกี่ยว ได้กินข้นแล้วก็หญ้า หญ้าน้ำคูน่ากะเกี่ยวมาให้งัวโอ้ยดีเลยมันก็หลายตัวเนาะสิบก็โตดีค่ะ เกษตรผสมผสาน เฮ็ดเอ่อสาขุดสาแล้วก็เฮ็ดทาง
เคยบกจะเพีย
อืม
น้ำที่เต็มตลอดน้ำแถวนี้
เออ ตอนนี้ก็งามมันเถอะ งามน้ำ น้ำเป็นสีฟ้าโอ้ ทางนี้ก็เป็นข้าวเหนียวอืม
นี่ นี่บัวแดงพอเจอบัวแดงแล้วมาใส่
เอาบัวมาปล่อยแมนอยู่เอาบัวมาปล่อย
แมน บัวแดงสายบัวไหม
อืม แมนอยู่เอาบัวมาปล่อยไปแต่นั่นเก็บแกง สวยกว่านี้น้องว่าแม่นบ่ หน้าแล้งหน้าหน้าแล้งหน้าหนาวมาเบิ่งเนาะหน้าแล้งกับหน้าหนาว โอ้บรรยากาศดีคักเลย มันก็หลายตัวเนาะสิบก็โตดีคัก เกษตรผสมผสาน เฮ็ดเอ่อสาขุดสาแล้วก็เฮ็ดทาง
ปกติน้ำน้ำบ่อนี่จะเป็นสีฟ้าเลยเด้ แมนมันมันบ่เคยแห้งเลยเด้
บรรยากาศดี บรรยากาศดีบรรยากาศดี สีน้ำนี่สวยอีหลีว่ะโอ้ อ๋อข้างหน้าพุ่นสาหนึ่งมาฟาร์มงัวเป็นสาสองอันนี้เป็นสาที่สาม
อันนี้ขนาดหน้าฝนได้นี่
อู้ อู้หน้าฝน ธรรมดาแล้วเจ้าขันสีข้าวเหนียวเนาะ
อันนี้นะเพิ่นข้าวเหนียวแมนแมนข้าวเหนียว
เออหน้าเพิ่นอันนี้เป็นข้าวเหนียว อ่า
แถบแถบนี้จะเป็นข้าวเหนียว
อืมเป็นข้าวเหนียว อันดอกออกมึงแน่น้ำมันสีฟ้าเลยนะ
อันอันนี้ถือว่าหน้าฝนมันมันจะได้ซ้ำนี่ปกติแล้วมันสิ
อืม
มันสิใส
แต่มันเป็นน้ำดินนะ
มันเป็นน้ำดินละละน้ำพวกนี้
เป็นน้ำ อืม
นี่บัวแดงพอเจอบัวแดงแล้วมาใส่
เอาบัวมาปล่อยแมนอยู่เอาบัวมาปล่อย
แมน บัวแดงสายบัวไหม
อ่า แมนอยู่เอาบัวมาปล่อยไปแต่นั่นเก็บแกง เก็บ น้ำเนี่ย น้ำมันเห็นข่อยกับน้ำบ้า โอ้มันสีสวยนะ
มันสะท้อน
เป็นแต่ล่องเล่นเนาะ โอ้น้ำเป็นแต่ล่องเล่น เห็นข่อยกับน้ำบ้า โอ้มันสีสวยนะ
มันสะท้อน
เป็นแต่ล่องเล่นเนาะ โอ้น้ำเป็นแต่ล่องเล่น